สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงค่ำช่วงแลงค่ะ อัน มาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ น้องเตยกินอัน อีหยังเกาะ มื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ
หมกปลาซิวใส่ไข่
สวัสดีจ้า
มีผักอีตูมีปลาซิวนะพี่น้องเนาะปลาซิวที่แช่ฟรีซไว้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เราต้าวลูกตาลมาแล้วค่ะพี่น้อง
หนูว่าจะบอกแม่เปิดฝาน้ำให้หน่อยค่ะ มันเปิดยากอะค่ะ
เอาเปิดยังไงอะลูก อุ้ย โอ๊ยแม่เปิดไม่เป็นหรอก <laughs> ของพี่มิ้วเปิดมาเป็นพี่น้อง เนี่ยจ้ะพอดีอันปรุงเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ใส่ผักอีตูหลายพี่น้องจ๋าปลาซิวตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ทำกับข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดหมกปลาซิวใส่ ไข่แค่ฟองเดียวพอเนาะลูกเนาะใส่ฟองเดียวพอเนาะ
ครับผม
เครื่องปรุงก็มีปลาร้ามีผงนัวมี น้ำปลา แค่นั้นแหละจ้ะแล้วก็รสดีนิดหน่อยบ่ได้ใส่หยังหลายเด้อพี่น้องใส่แค่นั้นจ้ะ แล้วก็มี ตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ ใบ แมงลักใบผักอีตูพี่น้อง นี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิมา อุบ่แม่นหมกเด้อพี่น้องอุจะอุแต่จะอุหม้อ ไฟฟ้านะพี่น้องเนาะหม้อไฟฟ้าเพราะว่าทั้งนั้นเป็นบ่เฮ็ดหม้อไฟฟ้าทีเดียวง่ายๆแป๊บเดียวเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมารอเบิ่ง ตอนเสร็จนะพี่น้อง ว่ามันจะเป็นลักษณะใด ถ้ามากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ระหว่างที่ เฮาหมก อุปลาซิวอยู่พี่น้องอันนี้ส้มหมู ส้มหมูเตยเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เตยเวฟ เตยเอามาเวฟค่ะเวฟทั้งใบตองเลยพี่น้อง หอมหอม อุ้ยหอมใบตองว่ะพี่น้องเวฟทั้งใบตองเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะพี่น้องร้อนเลยนะอันนี้เตยเอาออกมาเลยสักพักนึงแล้ว เดี๋ยวสิมาเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่ง เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โอ้ มาไปทางนี้ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกันว่า ตากับเห็นหุ่งพี่น้อง มาเปิดดูห่อหมก ร้อนๆ
น้ำเย็นหนูเปิดฝาไม่ได้หนูเลยเปิดใส่อันนี้เอาน้ำกดใส่เอาเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อร่อย มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มันก็ห่อใหญ่ๆ ห่อคือจังห่อข้าวต้มบ่พี่น้องว่ะ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย ร้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องจ๋า เอา ใส่มือซอย นี่ อันนี้คือสุกเด้อพี่น้องจ๋า สุกแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่คือส้มหมู เวฟสุกแล้วเด้อนะพี่น้องจ๋า นี่เวฟสุกแล้ว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ สำหรับท่านที่บ่กินดิบนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ กับบักพริกหน่วย หักบักพริกหน่วยใส่ไปเลยพี่น้องจ๋า หนึ่งห่ออิ่มค่ะ คนเดียวหนึ่งห่ออิ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ให้น้องเต้ยกับต้าวลูกตาลเพิ่นกินข้าวพร้อมกันกับหมกปลาซิว เดี๋ยวเรามากินกัน รอกินข้าวพร้อมกันพี่น้อง แต่ว่าเตยกินไปแล้ว เตยกินก้อนเด็กๆ ไปแล้วค่ะ เตยกินกับหมูนี่แหละ เตยกินกับส้มหมูที่เฮาเวฟนี่แหละค่ะ เวฟทั้งใบตองหอมเด้อพี่น้อง เวฟทั้งใบตองหอม หอมมากเลยจ้ะ หอมอีหลี หอมค่ะ เดี๋ยวค่อยมารอติดตามเบิ่งอันนี้เฮาจะสุกแล้วเฮาค่อยมากินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ไว้ให้ลูก วางไว้นี่ก่อนนะคะ ตอนนี้เฮาใส่อีหยังวะ เฮาใส่แบบสุกี้เลยเนาะ อ่ะ เอาแบบไฟอ่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันตอนสุกแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งตอนนี้ก็ได้นี่ นี่ค่ะ ควันกำลังออกเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากที่ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮามาเปิดเบิ่งว่ามันใกล้สุกไป เอา เป็นฮ้อนๆ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เปิดได้อยู่ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ โอ้ย ควัน พี่น้องจ๋า คืออุเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ย หอม พูดถึงว่าคือปลานี่มันสุกแล้วแหละจ้ะ แต่ว่าจะให้น้ำมันงวดลงนิดนึง หรือบ่ซั้นกะจะเอาน้ำไว้ให้ทองมีพี่น้องกับปลา ทองมีกินได้ค่ะ ปลาซิว ปลาก้างเล็กทองมีกินได้ค่ะ แต่โตใหญ่ๆ กะ ถ้ามีก้างกะบ่ให้ทองมีกินจ้ะ อันนี้ทองมีกินได้เนาะ ปลาซิวทองมีกินได้ค่ะ เดี๋ยว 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 ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง คือแซ่บแท้ละบาดทีเนี่ย พี่น้อง มาเด้อจ้า อุปลาซิว น้ำซุปมันแซ่บๆ <laughs> น้ำซุปอุปลาซิวคือแซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกประมาณจัก 2 นาที เฮามากิน พี่น้อง อีก 2 นาทีเฮามาเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงว่าน้ำมันจะงวดบ่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่งวดเฮาก็พอเลย เพราะว่ามันสุกแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับอุปลาซิวหอมๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ กินกับข้าว แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียว กินกับข้าวสวยจ้ะ กับข้าวเจ้าเฮา ข้าวเจ้าก็น้องเต้ยหุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮ้อนๆ แล้วก็มีส้มหมู แล้วก็อุปลาซิวสำหรับเด็กๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเตยอิ่มแล้วเนาะ แต่ว่าจะกะซิมนำเด็กน้อยอยู่จักหน่อยนี่ล่ะพี่น้อง ก็จะซิมนำเขาอยู่ล่ะ มาจ้าพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันจ้า ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาลแฮมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กับส้มหมู ห่อใหญ่ๆ พี่น้อง กินกับส้มหมูนำ มีส้มหมูพร้อม แล้วก็อุปลาซิวนำ แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> บ่ตักดอก เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า มากินข้าวแลงนำกันค่ะ แซ่บๆ อยู่ดีสบายสุผู้สุคนค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณจ้า พบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า